เฮ้ยเละเทะแล้วฝั่งนู้นนะเอาดีๆดีกว่าเรา
5 6 7
โพสแรกไม่ได้
7 8
ไม่เอามันเหมือนกัน
มันพี่ต้องลงไปอีกสี่ลงต่ำอีกสี่
เออแต่เจ๊แบบ
7 8 1
เฮ้ยลืมเอาใหม่ยังไงดีวะ
นิวต้องอยู่ข้างหลังปอ
ไปไหน
ปอหน้า
ไปโต๊ะเหรอ
โอ้โทสอีกแล้วเฮ้ยอย่าเพิ่งลากเข้ามานะให้กลิ่นมันเฟดก่อน
เราสไตล์ไหนเนี่ย
เดี๋ยวเรามีให้เลือกด้วยเหรอเรามีสไตล์ให้เลือกด้วย
นี่เรามันพี่ดึงอยู่
1 2
จะทำอะไรกัน
5
เอาธรรมดานะ
1 2 3 4 5 6 7
ท่าที่หนึ่งไม่สวยอ่ะต้น
2 3 4
ถ้ากลุ่มนั้นน่ะท่าที่หนึ่งของต้นน่ะเปลี่ยนใหม่ได้ไหม
เหรอครับ
ไป
1 2 3 4 5 6 7 8ชี้หมดเลยไหม
เฮ้ยอย่าไปด้วยกันสองคนเดียวไปด้วย
ชี้พี่ต้นชี้ชี้เก็บชี้ด้วยเอามาชี้
ชี้แล้ว
อะไรดี
อะไรวะกลุ่มนี้แมวโปกฮาหรือเปล่าเนี่ย
วันนี้ขึ้นมาก่อน